สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดี และปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับรับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นนะคะ และขอให้ทุกท่าน คิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดีนะคะ เพราะการที่ท่านคิดถึงแต่ พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาอยากให้สำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับท่าน แล้วก็จะได้มีสิ่งดีๆที่ ท่านต้องการเกิดขึ้นกับท่านนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้สำเร็จนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎในปี 2566 นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในปี 2566 นี้นะคะ สถานการณ์ทางด้านการงานการเงินความรัก แล้วก็สุขภาพของท่านจะมี ดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในปี 2566 นี้นะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ ท่านอาจจะต้องเหนื่อยบ้างนะคะ ท่านอาจจะมีปัญหาให้คิดมากหรือเครียดนะคะ หรือมีภาระให้ต้องแบกไว้เยอะ ก็ขอให้ท่านอดทนใจเย็นๆนะคะ ต้องรอจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ไปแล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะย้าย เรื่องการงานต่างๆจะดีขึ้นนะคะ ท่านจะได้ทำงานใหม่ ท่านจะมีเครดิตดีในงาน จะมีชื่อเสียง จะได้รับการยอมรับ ได้รับการไว้วางใจนะคะ แล้วก็ท่านอาจจะได้ขยายกิจการใหม่ๆนะคะ และเมื่อดาวมฤตยูจรเข้าภพลาภะนะคะ ท่านก็จะมีโชคมีลาภเข้ามา อาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคบ้างพอเป็นกำลังใจนะคะ และในปี 2566 นี้นะคะ ท่านที่ทำการค้าขายหรือทำธุรกิจนะคะ หรือติดต่อกับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือออนไลน์นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ดีจะประสบความสำเร็จนะคะ การงานในปี 2566 นี้นะคะ หลังวันที่ 19 เมษายน 2566 ไปแล้วนะคะ ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือ คิดริเริ่มจะทำงานใหม่ๆนะคะ จะมีเครดิตดีในงานนะคะ จะได้รับการยอมรับ และก็ไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะเมตตาเอ็นดูให้การสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็ไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านทำนะคะ แต่ท่านก็ต้องทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วท่านจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังนะคะ การทำงานหรือการลงทุนในปี 2566 นี้นะคะ ท่านควรทำงานคนเดียวนะคะ ไม่ควรทำงานแบบเป็นกลุ่มหรือไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะเกิด การขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ โดยเฉพาะในช่วงกลางปี 2566 ถึงปลายปี 2566 นะคะ และในปี 2566 นี้นะคะ ก็ให้ระวัง เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงปี 2566 นี้ท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับงานหรือเอกสารสัญญาต่างๆ ท่านจะต้องมีความละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะคะ พิจารณาเอกสารสัญญาต่างๆให้ดี ก่อนจะ ลงมือเซ็นเอกสารสัญญาใดๆด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในปี 2566 นี้ ท่านมีดาว พฤหัสบดีเป็นราชาโชคนะคะ ดังนั้นเรื่องเงินของท่านยังไปได้ดีนะคะ แม้จะมีรายจ่ายมาก แต่การเงินของท่านจะยังหมุนคล่องตัวดีผ่านไปได้ดี เพราะตั้งแต่เดือน มีนาคม 2566 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2566 นะคะ ท่านจะมีเงินเข้ามามากเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็แนะนำว่าเมื่อมีเงินเข้ามาเยอะก็ให้ท่านเก็บออมเอาไว้ให้มากนะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็นนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายปี 2566 ที่ท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ แม้จะมีรายจ่ายเยอะในปี 2566 การเงินของท่านก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ สำหรับทางด้านของความรักนะคะ คนโสดในปี 2566 นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะพบคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรืออยู่แดนไกลนะคะ จะมีเกณฑ์ดี จะมีการสานสัมพันธ์ แล้วก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีนะคะ คนมีคู่นะคะ ในปี 2566 นี้ ท่านมีเกณฑ์จะ ขัดแย้งกับคู่ของท่านนะคะ เนื่องจากดาวพระราหูนะคะ ดาวกับดาวเกตทำมุมกับ ดาวเสาร์นะคะทำเป็นมุมฉากกับดาวเสาร์นะคะ จะทำให้เกิดปัญหานะคะ แล้วก็ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะคะ ท่านกับคู่ของท่านอาจจะต้องห่างกัน เนื่องจากเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้ ดังนั้นในปี 2566 นี้นะคะ ก็ขอให้ท่านอดทนนะคะ ใจเย็นๆ มีอะไรก็ให้หันหน้าคุยกันดีๆนะคะ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้อะไร ช่วงในปี 2566 นี้นะคะ อะไรปล่อยผ่านได้ก็ให้ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้ระวังคู่ของท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ก็หาเวลาดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ในปี 2566 นี้ ก็ถือว่าสุขภาพของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อาจจะมีเจ็บป่วยบ้างก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอให้ท่าน ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เพื่อจะได้ ทำให้สุขภาพของท่านดีอยู่เสมอนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง หลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ